เราถ่ายเพลงอะไรภาษาเนีเพลงม,ม,มันต้องเป็นเพลงไอ้พวกนั้นที่เดีย่นเฟนไม่งั้นมันติดเองก็สิดไม่ร้องอะไรกูก็มันตัวจับ เพลงกัะตนของเีรปิดรันัแล้วับติดกันติดหมดเลยแอเ ก็ยสนคก็ไม่ถ่ายดีไงอาหารที่ทีมเข้าไปใช่ Hello, my friend. Hi, hi. I don't think she's gonna be able to read this. Me, yeah. Me read this. Me read. Yeah. I am here. she. is my girlfriend. <laughs> thanks Okay, let's go.

ก็หมดไปจบมาถึงแล้วจบวัน Thank you My way is tougher in every single day It's really hard if you begin now It will be easy if you continue every single day มันจะยากครับสำหรับคนผ่านไปด้แต่มันจะง่ายสำหรับถ้าคุณสุดมาทุกวัน it's like everything is ours right. มันเหมือนกับสิ่งในชีวิตของเรา it's hard very but e g g i i n n n b easy when our ทุกอย่างี่เามันจะยากแค่มหนจะง่ายแน่ไนหนฐาอิสราเอลเรียนเรียดิวิฟัสติทูสปีวิฟัสติทัวรีพาฟัสติทัวร์แอนด์วีกลับอีกทีทูสีทัว์ทัว มานตอนนู้กเรายังเด็กขาล้อขก่อนมันยากที่จะส่งโคดมันยากที่จะส่งเดินมันยากที่จะส่งวิ่งแต่พอพวกเราโตขึ้นมาการพูดการเดินการวิ่งก็เป็นเรื่องพอเด็กของเราเป็น via e a d y uh it has to take a b a t with yourself with with ourselves but it's easy วีดูอิตอนตอนที่เรายังเป็นเด็กการอาบน้ำนั้นเป็นเรื่อที่ยากแต่พอพวกเราโตขึ้นมามันก็เป็นเรื่องที่ง่ายครับ l e v e r give เอีอิวจะยอมแพ้ครับทุกคน Fighting Fighting No. การเหนือเซลลมันเือตัวเมื่อก่อนที่เก็บจะไาทำภารกิจแค่ทั่แค่ดเ,ดเดียวเอานอนกนอนเลยตื่น,น,นก็สาดทำภากิจได้แท่อย่างสอนทํนี้นนทำได้ทั้งวันไม่กะเต กดกดแรงนะจังหวะเอออบคุณทุกคนเล่นยังไงเออไม่เป็นสิทธิ์นะเด็